กศน.อำเภอป่าพยอม สรุปผลการขับเคลื่อนการดำเนินงาน องค์กรคุณธรรมต้นแบบ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้การบริหารงานของนางสาวจำเนียร รัตนบุรี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าพยอม ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอป่าพยอม ได้มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานองค์กรคุณธรรมต้นแบบ โดยสถานศึกษาได้ดำเนินงานโครงการกิจกรรมต่างๆ ให้สอดคล้องกับแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ฉบับที่ หนึ่ง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณธรรมเป้าหมาย ปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำ ที่สอดคล้องกับคุณธรรม สี่ ประการ พอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสา ดังนี้ คณะครูบุคลากรกศน.พร้อมด้วยนักศึกษา ร่วมกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ และกล่าวค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้รับบริการ ประชาชนทั่วไป ณ บริเวณหน้าเสาธง กศน.อำเภอป่าพยอม และในทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ จะมีการประชุมบุคลากรกศน.เพื่อวางแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอป่าพยอม อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าพยอม พร้อมด้วยบุคลากรกศน.
การรับการนิเทศจากสำนักงานกศนจังหวัดพัทลุงโดย
รับการนิเทศผลการดำเนินงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นิเทศระบบออนไลน์นะคะ
จากหน่วยงานต้นสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดพัทลุง ผ่านระบบออนไลน์ ด้วยโปรแกรม Microsoft Teams ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายของสำนักงานกศน.และรับฟังร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงาน เพื่อพัฒนาให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอป่าพยอม โดยมีนางบุษบา ณแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดพัทลุง เป็นประธานในการนิเทศ ครูและบุคลากรกศน.ร่วมจัดโต๊ะเครื่องราชสักการะเนื่องในโอกาส วันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และมอบหมายให้บำรุงดูแลผักสวนครัว โดยการใส่ปุ๋ยและกำจัดวัชพืช เพื่อขับเคลื่อนสถานศึกษาไปสู่การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อีกทั้งเป็นการส่งเสริมความรู้ รักสามัคคีในองค์กร ตามการดำเนินงานด้านองค์กรคุณธรรม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าพยอม พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา
ทั่วราชอาณาจักร
ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลและกิจกรรมน้อมรำลึกในวันคล้ายวันสวรรคต
ต่างประจักษ์ซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ และพระเมตตา
ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร
ที่ได้ทรง
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ กศน.อำเภอป่าพยอม อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง และได้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกัน และการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าพยอม เข้าร่วมพิธีมอบสมุนไพรฟ้าทะลายโจรแคปซูล จำนวน สองหมื่นหนึ่งพัน แคปซูล โดยผ่านนายคู่เกียรติวงศ์กระพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เพื่อส่งต่อให้แก่นายตรุณทัน บัวกิ่ง ผู้บัญชาการเรือนจำกลางพัทลุง และโรงพยาบาลสนามในจังหวัดพัทลุง เพื่อนำไปใช้สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในเรือนจำกลาง และโรงพยาบาลสนามในจังหวัดพัทลุง ณ ศาลากลางจังหวัดพัทลุง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าพยอม พร้อมด้วยบุคลากร ลงพื้นที่นิเทศติดตามการพัฒนาปรับปรุงกศน.ตำบลบ้านพร้าว เพื่อปรับปรุงสถานที่อาคารเรียน ให้มีความแข็งแรงสวยงาม และเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าพยอม ได้ให้คำแนะนำและสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรผู้รับผิดชอบ กศน.ตำบลบ้านพร้าว ในการพัฒนาปรับปรุงให้กศน.ตำบล มีความสวยงาม ปลอดภัย และพร้อมให้ในการให้บริการแก่ประชาชน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าพยอม นำบุคลากรนักศึกษากศน.พร้อมด้วยนักศึกษาผู้เข้าสัมมนาวิชาการ ผู้ผ่านการประเมินที่ระดับการศึกษา ทำกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เพื่อเป็นการร่วมแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ รวมทั้งเป็นการปลุกจิตสำนึก ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และนำนักศึกษาผู้เข้าสัมมนาวิชาการ ผู้ผ่านการประเมินที่ระดับการศึกษา ทำกิจกรรมจิตอาสาและบำเพ็ญประโยชน์ มอบด้วยรักให้ด้วยใจ สานสัมพันธ์ห่วงใยจากใจกศน.โดยการมอบถุงยังชีพให้กับนักศึกษาผู้พิการ ณ กศน.อำเภอป่าพยอม และผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าพยอม พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมรับฟังนโยบายการเตรียมความพร้อม ในการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
การเปิดภาคเรียน
และนโยบายที่สำคัญอื่นๆ
นะครับที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
แก่หน่วยงานในสังกัดสำนักงานกศน.ทั่วประเทศ
นะครับ
จากท่านสุรศักดิ์อินทรีไกล
โดยรูปแบบของการ
เลขาธิการกศน.
onsite นะครับมี
และคณะผู้บริหาร ผ่านระบบ Facebook Live ในช่อง อี ที วี Channel สุดท้ายนี้ พบกันใหม่คราวหน้า กศน.อำเภอป่าพยอม ขอขอบคุณครับ